สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจมส์ครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตการสั่งสินค้าออนไลน์จากเว็บ JIB ครับ
ก็มาอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ของ JIB แล้วนะครับผม ก่อนอื่นเราจะสั่งสินค้าของ JIB ได้เนี่ย เราต้องมีบัญชีผู้ใช้กับทางเว็บไซต์ JIB ก่อนนะครับผม โดยที่เราต้องกดปุ่มบัญชีของฉันครับผม ทางเว็บไซต์ JIB นะครับ ได้มีทางเลือกให้เราหลายรูปแบบในการเข้าสู่ระบบนะครับ มีทั้ง Facebook Google และ ไลน์ ครับ ผมจะยกตัวอย่างด้วยการล็อกอินด้วย Facebook นะครับผม โดยการกดไปที่ Facebook เลยครับ สามารถล็อกอินได้ทันทีเลยครับผม การเข้าสู่ระบบสมาชิกเว็บไซต์ JIB นะครับ จำเป็นต้องมีเบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยันตัวบุคคลเนาะ ขออนุญาตใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ และทางเว็บไซต์นะครับผมจะส่งรหัส โอ ที พี มานะครับผม พอเราใส่รหัส โอ ที พี เรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันครับ พอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะสามารถซื้อสินค้าออนไลน์กับทาง JIB ได้สะดวกขึ้นครับ โดยที่หน้าแรกนะครับผมหน้าแรกของทาง JIB นี้จะบอกถึงโฆษณาต่างๆ แล้วก็สินค้ามาใหม่จากทาง JIB นะครับผม เราลองเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาก็จะเจอสินค้าต่างๆของ JIB นะครับผม วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นการซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์เซตจาก JIB เนาะ คอมพิวเตอร์เซตนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับผม ซึ่งสเปคแบบย่อนะครับ สามารถดูได้จากตรงนี้เลยครับ สเปคของ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ สาม เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ และอื่นๆครับผม ซึ่งทาง JIB นะครับผม ได้โคกับบัตรเครดิตกรุงศรีอยุธยานะครับผม มอบแคมเปญผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม นี่ครับผม เราสามารถใช้เมาส์เลื่อนดูหน้าตาขยายของทาง ด้านคอมพิวเตอร์ที่เราจะเลือกได้จากตรงนี้เลยนะครับ และเราสามารถกดสั่งซื้อได้เลยจากตรงนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สินค้าชิ้นนี้ก็จะมาอยู่ในตะกร้าสินค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราสามารถกดชำระเงินได้จากตรงนี้เลยครับ โดยเราต้องเพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งก่อนนะครับผม ซึ่งที่อยู่ในการจัดส่งวิธีการเพิ่มคือสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยครับผม ขออนุญาตกรอกข้อมูลสักครู่นะครับ
Five minutes later.
กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยครับผม ทีนี้เราเพิ่มที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเป็นการเลือกการจัดส่งครับผม ซึ่งทางเว็บ JIB นะครับ ได้ใช้การจัดส่งของ Next Day Delivery ครับผม และจุดต่อไปเราสามารถกดชำระเงินได้เลยครับ ซึ่งการชำระเงินของ JIB นะครับ มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน ได้ทั้ง คิว อาร์ Code Payment นะครับผม หรือทางธนาคารครับ บัตรเครดิตครับผม หรือเลือกเป็นบัตรเครดิตแบบผ่อนชำระนะครับผม หรือเลือกเป็นแบบชำระเงินปลายทางก็ได้นะครับผม ผมจะเลือกชำระผ่านธนาคารนะครับ โดยที่ผมจะยกตัวอย่างเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ เราสามารถยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ การสั่งซื้อสินค้ากับทางเว็บ JIB นะครับผม เหตุผลที่ผมเลือกเว็บไซต์ JIB ในการสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ เพราะเว็บไซต์ JIB เป็นเว็บไซต์ของคนไทยเนาะ แล้วก็คือมีสินค้าจากแบรนด์ต่างๆที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มีให้เลือกมากมายนะครับผม รวมถึงสินค้าโปรโมชั่นต่างๆที่ทาง JIB ได้ไป co กับทางธนาคารกรุงศรีนะครับผม ทำให้เราสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังจนจบด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง CE at SSRU ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ